คนเห็นว่าคนไทยใจดีขนาดใด น้องออนจะให้เบิ่งนะ นี่คือ แทนแทนแทน มันคือขนมนะทุกคน อ่า แบบว่าเป็น แปลว่าคล้ายๆว่าเป็นญาติกับน้องที่น้องออนไปเล่นนำเนาะทุกคน แบบยามมื้อแลงนะน้องออนจะเป็นคล้ายๆว่า หัวหน้าแก๊งนะทุกคน บอกเลยว่าน้องออนนะเป็นหัวหน้าแก๊งของเด็กน้อยนะ ตอนนี้อยู่ในสโมสรเนาะ อ่าเป็นผู้หญิงเนาะทุกคน อ่ามันจะมีนานา มีสุข มีตังอย่างเงี้ยประมาณเบนซ์อย่างพวกนี้คือแบบว่า เด็กน้อยนะทุกคน แต่น้องออนเป็นผู้ใหญ่สุดคือเป็นหัวหน้าแก๊งพาเด็กๆเล่นเนาะ นี่นะทุกคน ความใจดีของเขาเนาะ นี่สัมบอน้ำนะทุกคน นี่นี่คือแบ่งมาให้น้องเนาะทุกคนนี่แบ่งอันนี้เขาแบบเฮ็ดเพึ่งเฮ็ดขายแล้วก็เอามาแบบเอามาแบ่งให้น้องเนาะเพราะว่าน้องเพราะว่าคล้ายๆว่าร้านเราเนาะเล่นกับน้องของน้องอ้อนตลอดเลยนะเพราะว่าบ้านไกลกันเนาะไปมาหาสู่กันตลอดนะทุกคน แต่ที่สำคัญเราก็แบ่งให้น้องอ้อนนำเนาะทุกคนบ่ลืมที่จะแบ่งให้พี่เลี้ยงนะทุกคนโอ้โห เป็นไงล่ะทุกคนใจดีขนาดไหนคนไทย คือแบบคือแบบว่านะ ไม่ใช่แค่แบ่งให้น้อง เขายังแบ่งให้เราด้วยค่ะ เราเป็นแค่พี่เลี้ยง เป็นแค่แม่บ้าน แต่เขาไม่แบ่งชนชั้นนะ เขาเจอเราเขาสวัสดเขาสวัสดีเราทุกครั้งที่เจอนะ และเราก็สวัสดีเขาทุกครั้งที่เจอ เพราะเราอยู่กับน้องต้องอ่อนน้อมถ่อมตนนะทุกคน โอ้โห สุดยอดนะทุกคน ไม่หนำซ้ำนะทุกคนยัง อาหางานให้ออนทำด้วยนะออน อ่า ออนก็บอกว่า มีพี่สาวคนหนึ่งที่เขารับทำพิเศษเนาะคือวันอาทิตย์วันละเจ็ดร้อยอ่าเพิ่นแบบว่าขาดคนงานนะทุกคนเพิ่นเลยบอกว่า อ่าออนมีคนบ่หาให้แหน่ได้บ่เพราะว่า อ่าในแบบบ้านเพิ่นขาดคนงานเนาะเพิ่นอยากได้สักคนหนึ่งแบบว่าคล้ายๆว่า รับจ้างรายวันนะวันละเจ็ดร้อยโอ้โห ทุกคนดูสิ เข้าใจดีขนาดไหน ทั้งให้ของกิน เวลาวันเกิดก็เลี้ยงเค้กเลี้ยงขนมเลี้ยงไก่ทอด วันเกิดน้องๆนะเขาเชิญพวกเราไปเนาะเราก็สองพี่น้องแล้วก็ไปเลยค่ะ ไม่ใช่สองอันนั้นไม่ใช่สองพี่น้องนะทุกคนน้องของน้องออนมีสองคนเนาะเลี้ยงสองคน คือเป็นหัวหน้าแก๊งตลอดจ้าเจอออนก็ต้องเจอเอวามาวินตลอดคือแบบโอ้โห เล่นกันอย่างสนุกสนาน และไม่ใช่ว่าอะไรไงเราก็ช่วยดู อ่าช่วยดูลูกเขาตลอดนะ ช่วยดูน้องๆเนาะตลอดเพราะว่า เพราะว่าเราเป็นพี่เลี้ยงเราชอบเด็กนะทุกคนโอ้โหแบบ ไปไหนมาไหนขาดออนไม่ได้เลย พี่ออนพี่ออนอย่างโน้นอย่างนี้ โอ้โห ทุกคนดู และไม่หนำซ้ำนะ เจ้านายก็ยังซื้อโน่นซื้อนี่มาฝากเนาะ คือแบบขนมขนมคือไปไปเล่นกับน้องไปเล่นที่บ้านเขาเล่นหน้าบ้านนะทุกคน เล่นหน้าบ้านเขาก็เอาขนมเอาอะไรมาให้เยอะแยะเลยค่ะทุกคน โอ้ไม่อยากแบบไม่อยากคิดดูสิคะคนไทยใจดีขนาดไหน เขาไม่แบ่งชนชั้น เขาไม่อ่ะไม่ถือตัว อ่อนน้อมถ่อมตนจิตใจดียิ้มแย้มแจ่มใส โอ้น้องออนเห็นแล้วน้องออนหลงรักนะคะ ทุกคนบอกเลย สุดๆ
สบายดี สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกคนค่ะทุกคน วันนี้เนาะเราก็จะมาเล่าเนาะเกี่ยวกับเจ้านายความดีความชอบ บางคนก็บอกว่าน้องออนน่ะอวยไทยเกินไป คนลาวอวยไทย ไปไหนมาไหนเจอแต่คนอวยไทย โอ้บอกเลยไม่อวยได้ไงมันคือชีวิตจริงนะคะ มันคือชีวิตจริง มันคือประสบการณ์จริง มันคือแบบมันไม่ใช่นิยายนะที่เราจะมาสร้างมาละครอะไร มันคือเรื่องจริงนะทุกคนที่น้องอ้อนว่าออกมา มันคือจากใจเฮาจริงๆ จากที่เฮาพบ จากที่เฮาพ้อเนาะ คือแบบ อื้อหือ บอกเลยค่ะทุกคน อย่างเช่นเนาะ ยกตัวอย่างเนาะ คือน้องออนเนาะก็มีเจ้านายนะทุกคน อ่า น้องออนมีเจ้านาย น้อง อ่า เจ้านายไปไสมาไสคือ ไป ไปเที่ยวทะเล เอาขนมมาฝาก นี่นะเห็นไหมทุกคน กล่องใหญ่มาก บอกว่ากล่องใหญ่มาก บอกว่า เอาขนมมาฝากพี่ออน ไปเที่ยวทะเลมากล่องใหญ่ มันคือทองม้วนเนาะทุกคน อร่อยมากนะทุกคน คืออร่อยมากเนี่ยให้ดู นี่เลยทุกคน อันนี้คือกินไปแล้วนะคะ บอกเจ้านายว่าทำไมเอาใหญ่จังเลย มันคงราคาแพง เพราะว่าออนน่ะกลัวเจ้านายเปลืองตังค์ให้เอาอันอันเล็กๆมาให้ก็ได้ เพราะว่าออนไม่ค่อยได้กินขนมเยอะขนาดนั้น เขาก็บอกว่านะทุกคน ไม่เป็นไร เผื่อพี่แพรด้วย โห คิดเอาทุกคน อะไรอะไร เพราะว่าน้องออนนะมีพี่สาวอยู่ใกล้ๆ เขาก็ยิ่งดีใจ เขาแบบว่าซื้ออะไรมา เขาแบบว่ามันเยอะเกินไป เขาก็บอกว่าเผื่อพี่สาวด้วย เห็นไหมทุกคน เราไม่ใช่แค่ได้แค่คนเดียวนะ พี่สาวเราก็ได้ค่ะทุกคน คือเจ้านายเราอ่ะเป็นห่วงเราด้วย เป็นห่วงพี่สาวเราด้วย คือแบบมีอะไรอะไรที่มันเยอะๆ ที่แบบกลัวน้องออนไม่ได้กินนะ เขาอ่ะก็จะให้น้องออนอ่ะเผื่อพี่สาวด้วย เผื่อแบบคนรอบข้างด้วย อย่างเช่นเนาะ เสื้อผ้าเหมือนกันที่รื้อออกมา เขาก็บอกว่าถ้าพี่แพรอยากได้ตัวไหน พี่แพรใส่ได้ก็ให้พี่แพรเลือกเอาเลยนะ ดูสิ ไม่ใช่แค่น้องออนคนเดียว เขายังได้ เห็นไหมคะ คนไทยเขาใจดีขนาดไหน เขาแบ่งปันเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ขนาดไหน คิดเอาค่ะ ไม่ บางคนบอกว่าอวย มันไม่ได้อวยค่ะ มันคือเรื่องจริงนะ อย่างเช่นเนาะ อย่างเช่นนะ น้องออนจะขึ้นอันนี้ให้ดู แม่น้องนามะน่ะ เจ้านายซื้อข้าวสารให้สองกระสอบ โอ้โห ดูทุกคน เขาใจดีขนาดไหน ซื้อให้กินฟรี เขาอยู่อ่ะ เขาก็หาเก็บผักเก็บอะไรกิน เขาก็มีเงินเดือนแฟน แฟนเขาอ่ะ เขาก็มีเงินเดือน เขาก็เลี้ยงลูกเนาะทุกคน แล้วเจ้านายเขาก็ใจดีซื้อข้าวสารให้สองกระสอบ ดูอันนั้นอยู่บ้านนอกอ่ะ ข้าวสารสอง สองกระสอบ เยอะมากเลยนะคะทุกคน กระสอบเต็มอ่ะ คิดเอาว่าแบบ อืม ว่าเขาใจดีขนาดไหน เขาแบบ ว่ายังไงดี ออน ออนไม่รู้จะพูดยังไงอ่ะ นอกจากแบบว่า กราบขอบคุณคนไทย ขอบคุณ อ่า แผ่นดินไทยนะ ที่ให้พวกเรา อ่า แรงงานต่างด้าวเนาะทุกคน แรงงานต่างด้าวที่ให้มีที่อยู่ ที่พักอาศัย เสื้อผ้าให้ใส่ ข้าวของให้กิน คือไม่ต้องบอกเลยว่าขนาดไหนนะ มีข้าวของให้กิน มีแบบไปไหนมาไหน ไปเที่ยวไหนมาไหน ไม่ลืมที่จะนึกถึงเรา ไม่ลืมที่จะนึกถึงคนรอบข้างของเรา เหมือนพี่น้องของเราที่อยู่ใกล้ๆเราอ่ะ เขาจะให้มากินให้แบ่งปันตลอด เจ้านายพี่แพรก็เช่นกันค่ะทุกคน คือช่วงนั้นน่ะ พี่แพรเขาก็ไม่สบายเนาะ ไม่ส-อ่า ไม่ใช่ เจ้านายพี่แพรไม่สบายติดโควิด พี่แพรก็ทำงานอยู่กับน้องอยู่ในบ้าน ปกติพี่แพรจะเลิกงานหกโมงเนาะ หกโมงครึ่งหรือทุ่มนึงเนี้ย ก็เข้าบ้านแล้ว ไปทำงานหกโมงเช้า เลิกหกโมงเย็นเนาะ แต่ว่าสองวันเนาะ สองหรือสามวันนี่แหละทุกคน เขาก็ให้ หนึ่งพันห้าเนาะทุกคน เขาให้วันละห้าร้อย เขาให้พิเศษ ดูสิ เงินเดือนเรายังได้ พิเศษเรายังได้ โอ้โห เขาใจดีขนาดไหน เพราะเรา เพราะเขาเห็นเราทุ่มเทกับงาน เราก็เต็มที่กับงาน เขาก็เต็มที่กับเราที่จะจ่ายค่าจ้างให้เรานะคะทุกคน ว่ามันดีขนาดไหน บอกเลย ออน ออนบอกเลยนะ ออนไม่อยากไปทำงานที่ประเทศไทย ประเทศไหนนอกจากไทยอีกแล้วนะ เพราะว่าภาษาอะไรต่างๆ มันเข้ากันได้หมด มันสื่อสารกันโดยตรงอ่ะ แล้วก็ทำงานบ้านนะ บอกเลย น้องออนที่เลือกงานบ้านบอกเลย มัน มันวุ่นวาย แต่ว่ามันสงบ เพราะว่าเราได้อยู่คนเดียว อยู่กับเจ้านาย และเจ้านายแบ่งปันเราตลอด อ่า ตลอดเนาะ ส่วนมากนะทุกคน ส่วนมากนะ อ่า ส่วนคนที่ไม่ดีก็มีบ้าง แบบเล็กๆน้อยๆนะทุกคน ไม่ได้ อันนี้ไม่ได้ว่าเหมารวมทั้งอันนี้ บางคนขนาดคนทุกประเทศก็ต้องมีดีมีไม่ดีปะปนกันไปนะทุกคน โอเคค่ะทุกคน ดังนั้นน้องออนก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อจ้ะ ถ้าผิดพลาดประการใดน้องออนก็ต้องกราบขอโทษขออภัย เอฟ ซี เบิร์ดทุกผู้ทุกคนเด้อจ้าทุกคน โอเคค่ะทุกคน ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องออนนำเด้อจ้าทุกคน ไปแล้วจ้า สบายดี สวัสดีค่ะ